สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามาเยี่ยมชมวิสาหกิจชุมชนและผลิตภัณฑ์ของวิสาหกิจชุมชนงานฝีมือกองโพธีเรียม ซึ่งที่ตั้งกลุ่มอยู่บ้านเลขที่ สิบสามทับหนึ่ง หมู่ ห้า ตำบลท่าช้าง อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดนครราชสีมา ผลิตภัณฑ์ส่วนใหญ่ทำมาจากผักตบชวา ซึ่งอยู่ในชุมชน ผลิตภัณฑ์มีมากมาย อาทิเช่น งานจักสานต่างๆ และหินนวด ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำความรู้จักกับประธานของกลุ่มและงานฝีมือต่างๆ เชิญด้านในเลยค่ะ สวัสดีค่ะพี่แหวว
พี่กำลังทำดอกไม้ ดอกไม้จากผักตบชวาค่ะ
อืมค่ะ หนูขอถามถึงประวัติความเป็นมาของกลุ่มว่าทำเหตุผลอะไรที่ทำให้เกิดการจัดตั้งกลุ่มนี้ขึ้นมาค่ะ
อ๋อ ผักตบชวาเป็นปัญหากับลำมูลเวลาน้ำท่วมมันก็เป็นเป็นอะไรที่เกะเกะกะทำให้ต้องมากำจัดแล้วก็ใส่เขาทิ้งไปทิ้งมาคือมันไม่มีค่ามีอะไรแต่ว่าพอเรามาเห็นเนี่ยเฮ้ยเส้นใยเขานุ่มมันเอามาดัดแปลงทำอะไรได้มากมายมากเกินกว่าที่คิดคือเอามาใช้กับประโยชน์ที่ว่าใช้ในชีวิตประจำวันเรา
เราจะพาทุกท่านเข้าไปดูผลิตภัณฑ์ต่างๆที่อยู่ในบ้านนะคะ
ท่านใดที่สนใจผลิตภัณฑ์ของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนงานฝีมือกองโพธิเรียม สามารถติดต่อมาที่กลุ่มได้เลยนะคะ
ค่ะสำหรับท่านที่มาเยี่ยมชมวิสาหกิจชุมชนกองโพธิเรียมก็อย่าลืมแวะมาเยี่ยมชมไทรงามเฉลิมพระเกียรติค่ะ ซึ่งไทรงามจะมีอายุกว่า สองร้อย ปี และปกคลุมพื้นที่กว่า สอง ไร่ ค่ะสพคเครือข่ายของอำเภอเฉลิมพระเกียรติค่ะ ของนายแพ้วทองกระโทกนะคะ และยังมีคาเฟ่น่ารักน่ารักชื่อว่าคาเฟ่แมวดำค่ะ
สพกเครือข่ายของลุงแพ้วมีการทำเกษตรแบบผสมผสาน สร้างรายได้ให้แก่ตัวเกษตรกรตลอดทั้งปี แมวดำคาเฟ่มีเครื่องดื่ม ขนม ก๋วยเตี๋ยว และจิ้มจุ่มบริการลูกค้า เปิดบริการทุกวันอังคารถึงวันอาทิตย์ เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกา
ค่ะ ใครที่แวะเวียนผ่านมาอำเภอเฉลิมพระเกียรตินะคะ ก็อย่าลืมแวะมาคาเฟ่แมวดำนะคะ ค่ะ และนี่คือสปกหลักของอำเภอเฉลิมพระเกียรตินะคะ ของลุงเป้า ค่ะ เชิญไปชมบรรยากาศด้านในเลยค่ะ
สพกหลักอำเภอเฉลิมพระเกียรติ มีการทำการเกษตรแบบไร่นาสวนผสม โดยมีมะพร้าวน้ำหอมเป็นพืชหลัก มีมุมสำหรับถ่ายรูป และสามารถซื้อมะพร้าวน้ำหอมในราคาย่อมเยาไปฝากคนที่บ้านได้อีกด้วยนะคะ บรรยากาศของวัดสมานมิตร มีทางเดินบนนาบัว มุมต่างๆสำหรับถ่ายรูป การให้อาหารปลา และมีร้านค้าขายของกินและของฝากภายในบริเวณวัด วัดสมานมิตรมีชาวบ้านและนักท่องเที่ยวมาสักการะพระพุทธรูป มาทำบุญ สะเดาะเคราะห์ อาบน้ำมนต์ รวมทั้งทำกิจกรรมที่สำคัญทางพระพุทธศาสนา สำหรับท่านที่ผ่านมาอำเภอเฉลิมพระเกียรติ อย่าลืมแวะมาทำบุญไหว้พระกันนะคะ
ค่ะ ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ และกดแชร์ให้กับ Facebook และ YouTube ของสำนักงานเกษตรอำเภอเฉลิมพระเกียรติด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ